สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ พ้อกับช่องรักพล Channel กับช่วงรักพลพาเลาะนะครับ วันนี้สิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ เห็นในเฟซพวกคนเก็บเห็ดปวกนะครับ แล้วก็เห็ดละโงก วันนี้สิพาพี่น้องไปเลาะครับ ที่บ้านตามุยเหมือนเดิมทุกปีที่เคยไปนะครับ เดี๋ยวเราพบเจอกับคุณแม่ดอกอ้อ จันเมือง ที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม ไปเลยครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตามุยนะครับ อำเภอโขงเจียม ฮอดแล้วหม่องทุกปีที่เคยมาครับ มาเบิ่งว่าปีนี้สิได้สิหมานบ่นะครับ ที่ที่เราจะไปคือพู้นครับ พู้นนะครับ หม่องหั้น เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มื้อนี้กับรักพลพาเลาะ ไปแล้วครับ เจอแล้วครับ มันมาละดอกหนึ่ง ของใครครับ ไปเก็บกันเลยครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เราไปลุยกันต่อครับ พอแล้วครับ อันนี้เป็นไข่เหมือนเดิม นี่คือ นี่ครับ ละโงกแดง นี่สีแดงครับ อันนี้ก็แดงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สี่ไข่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว หนึ่งดอก สองครับ จุ่มอีกสองดอกครับ มานะครับ เจอแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้บานพี่น้อง บานก็เอาครับ แต่ว่าตีนเขาสิบ่เอา นี่ครับ บานตีน นี่ครับ มาต่อครับ ตอนนี้อยู่บนภูนะครับ นี่ นี่นะครับ สองดอก นี่ เจอแล้วครับ อู้ คอหักเลย กิ้งกือกินครับ อ่ะ ต้นนี้อร่อย ข้อหักครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ถึงผาแต้มครับ ใต้ผาแต้มเลยนะครับ อุบลราชธานี มาหากินคือเก่าครับ บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆ ครับ แล้วมาลุ้นว่าสิได้กันบ่ เป็นกำลังใจกันครับ ฝากพี่น้องคอยกดแชร์ กดติดตามให้นำเลยครับ รักพล Channel แล้วก็เพจ FC หมอลำรักพลนะครับ พ้อแล้วดอกหนึ่ง โอ้ เอาอยู่บ่นี่ คือหน่อยแท้ เอาโลดเนาะ เห็ดปวกไก่หน่อยยังเอาอยู่ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ดอกเดียวโคนโตนเลย สวยๆ เลยนะครับ มื้อนี้มาผู้เดียวครับ ช่างภาพไม่ได้มาด้วยนะครับ ต้องถ่ายเองครับ นี่ สวยๆ เลยนะครับ ไปลุ้นต่อครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีหมู่บ่ บ่มีครับ เอาละดอกสองดอก เก็บเติมไปครับ พอได้แกงเลย เฮ้ พี่น้อง เหมือนเดิมครับ หมู่นี่สามดอกครับ สามใบเถาบานแล้วครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ สวยๆ นะครับผม นี่ ละโงกขาวครับ ปี 64 ครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ อยู่ใต้หินเลยครับ สามดอกครับ อ้าว ว่าเป็นตาลิตวนสาแล้วแต่หินเตียงเรา โอ้ย ได้ง่ายขึ้น โอ้ย ความมุ่งมั่นอะ เราอยากเกิดหลาย โอ้ย <laughs> เออ เอาคือเก่าละไป พอได้แกง หมู่ว่าหั่นละครับ นี่ สองไข่เลยครับ เยี่ยงกันจริงคือ สองไข่ครับ สองไข่ โอ้ มือบัง มือบัง นี่ครับ หนึ่งไข่ครับ แบบง่ายเลย ตอนนี้เราอยู่ใต้ผาแต้มครับ นี่คือผาแต้ม ไปลุ้นต่อครับ พี่น้อง ละโงกยักษ์ สองดอกครับ ยังมีสองดอก นี่ ดอกนะครับ ปาด นี่ครับ บ่เคยมาเก็บเห็ดสูงปานนี้เทื่อครับ ก็เลยลองขึ้นมา บ่คิดว่าสิมานะครับ ใส่ตาครับ ใส่ตาพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ นี่ดอกน้อยครับ บ่ใหญ่ เราขึ้นบ่ได้ครับ คาหิน เอามาดอกนี้ครับพี่น้อง สองดอกเลยครับ ปาด ต้นนี้เต็มพี่น้อง โอ้ หินเต็งเราออกบ่ได้ ปาด โอ้ หินเต็งเรา นี่ไฮไลท์ครับ ดอกนี้เลยครับ หน้าผมบ่ใหญ่แล้วพี่น้อง ปาด โอ้โห แบบนี้ครับ นี่ ผลงานหมู่นี่ครับ นี่ เดี๋ยวไปต่อครับ อันนี้เห็ดละโงกแดงครับ สองไข่ นี่ครับ อันนี้มันแหย่ครับ บ่เอา สองไข่ครับ สามไข่ โอ้ ฮ้อน หนึ่ง สอง สาม เก็บครับ เจออีกแล้วครับผม คือเก่าวัฒนธรรม หลังจากที่เราลงมาเทิงครับพี่น้อง มาแล้วนะครับ เบิ่งค่อยๆ ไปทีละดอกครับ ต่อครับ ต่อครับ มา มาครับ นี่ นี่ครับ นี่ มาต่อฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ดอกใหญ่นะครับ มาแล้วครับ มันช่วงแลงครับ จังซี่ละหมอลำหากินยามแลงครับ มันแต่ยามแลง หมดดอกนะครับ อ้อ นี่ครับ บางอันเห็นไว้ฝั่งนี้ครับ เห็ดเผิ้งนะครับ นี่ครับ สองดอกอยู่นี่ โอ้ย แน่นอน เห็ดเผิ้งเขา ผมมองเห็ดพี่น้อง